หกเนี่ยต้องวิ่งสิบศูนย์นะ วิ่งสิบศูนย์วิ่งเก้าเก้า
เก้า
ใช่ต้องเก้าเก้าชัวร์เลยวิ่งเก้าอ่ะ
ดูแค่สองร้อยอ่ะถ้าสองร้อยวิ่งหกสาม
แต่จะ
ถ้าออกหนึ่งห้า ออกหนึ่งห้าแล้ววิ่ง
สิบศูนย์
เรียบร้อยร้องหมดอ่ะ
ใช่ ใช่
ร้องหมดอ่ะ เร็วแน่นอน
อันนี้อันนี้
แล้วก็ต้องเอาคันนี้ออก
เอาเรื่องเลยคันนี้แรงอยู่
ใช่พี่ อันนี้สูตรมันอันไหนวะพี่อันนี้เครื่องตัวไหนวะพี่
ว้าว
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพทีที ทีทีโช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้
ฟากฝั่งมหาชัยครับซึ่งฟากฝั่งมหาชัยมีรถแรงๆหลายอู่แต่สำหรับอู่นี้ผมอยากให้เพื่อนเราติดตามมันดูครับผลงานเรื่อง
ไม่ได้ขับหรอกพี่
ทำไม ผมไม่เคยได้ขับไหนบอกดิ
มันมันมันมาบูธมาทีลื่นเลยอะพระรามสอง
นะ นี่ยังไงเนี่ยรายละเอียดสเปครถเขาโอ้โหดูดิ
อันนี้รถรถรถบ้านพี่
เออ เออ
มันเสี้ยนหน่อยก็ไป
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบก.พิวแค่วุ้นวงการครับวันนี้แวะเวียนมาฟากฝั่งมหาชัยครับซึ่งฟากฝั่งมหาชัยมีรถแรงๆหลายอู่แต่สำหรับอู่นี้ผมอยากให้เพื่อนเราติดตามมันดูครับผลงานเรียกได้ว่าตอนนี้ชัดมากกับรถของทางโก้แม็กซิ่งมหาชัยครับมีบรรดารถบ้าน สองพันห้าร้อย ตันห้าแล้วก็รถบ้านในรุ่นต่างๆ บางส่วนที่ตอนนี้ต้องบอกว่า หลายคนจับตามองเพราะไอ้รถคันด้านหลังผมที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยนะวิ่งระดับเลขเก้าครับ แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะเพื่อนๆยังมีรถบ้านแต่งสวยใช้งานมีเบรกมีล้อให้ติดตามมันด้วยรายละเอียดในส่วนนี้เจ้าของร้านเป็นใครอยากเห็นหน้าตากันแล้วใช่ไหมต้องวนมาเจอเขานี่ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> น้องโก้เออโก้แม็กซิ่งมหาชัย
ใช่ครับผม
โก้ครับเป็นไงบ้างกิจการตอนนี้
ก็เรื่อยๆครับพี่
เรื่อยๆ
ใช่
ที่ร้านแน่นอนใช้คำว่าแม็กซิ่งมหาชัยทำอะไรบ้างในส่วนของ
ครับผม ก็จะมีล้อแม็กยางจัดทรงแล้วก็เบรกระบบเบรก
เรียกได้ว่าครบทุกอย่างในส่วนของช่วงล่าง
ใช่ครบวงจรพี่ใช่ครับพี่
โก้ครับบางคนถามว่าบกอยากให้มาถ่ายรถพี่โก้จัง อยากเห็นเหลือเกินรายละเอียดรถพี่โก้เป็นไงพี่โก้ให้ได้เนาะ
ได้ได้ครับได้ครับ
เอ อคันด้านหลังคันนี้เลยดู
ได้ครับ
นี่เลยครับน้องโก้ยังไงวิ่งรุ่นไหน
ตัวนี้จะเป็นสองพันห้าตันห้าครับพี่
สองพันห้าตันห้า
ครับผม
ว้าวดูฮะ body เป็นตอนเดียวเชฟตาหวาน
ครับผม
รายละเอียดวิ่งไว้เลขเก้าจริงใช่ไหม
เลขเก้าครับผม
เก้าจริงเก้าหลอกเอาดีๆ
เก้าที่คลองห้าครับผม
เก้าของห้าด้วย
ครับผม
หกสิบฟุตเป็นไงบ้าง
เอ่อหนึ่งสี่หกครับ
หนึ่งสี่หก
ครับวิ่งเก้าเก้าครับ
เก้าเก้า
ใช่ครับ
แรงม้าติดตัวเป็นไงสำหรับรถคันนี้
ก็หกร้อยสามสิบหกครับ
หกสามหก
ครับผม
ใครเป็นคนจูน
เอ่อพี่กันครับจูนไม้ป่าครับผม
หรือว่าเยอะแล้วนะ ใช่ไหมหมายถึงว่าในส่วนของแรงม้าด้วยกับ limit เครื่อง
<laughs> ใช่ครับ
สองพันห้าร้อย ถูกไหมครับ
ครับผม
ว้าวหน้าตาเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เลย รายละเอียดเป็นไงบ้างครับโก้แจ้งให้พี่พิวกับเพื่อนๆได้ฟังหน่อย
ก็ตัวนี้จะเป็นลูกเก้าแปดครับ
ครับ
ครับก็การยืดแล้วก็เทอร์โบจะเป็นของพี่ปิงครับ
อ่า
ใช่
รายละเอียดสเปคเครื่องยนต์นี่เป็นไงบ้างเราทำมันเองไหมหรือว่ายังไง
ใช่ก็ ตัวนี้เครื่องจะเป็นทางพี่ป้อมครับ
ช่างป้อมโพแจ้
ช่างป้อมโพแจ้แล้วก็พี่อาร์ตเครื่องซิงครับ
เรียกได้ว่าอ๋อช่างอาก็เป็นอยู่ในนั้นเลย
เป็นคนใช่ ใช่ก็คือพี่เขาจะเป็นทุกคนดูแลให้เลยใช่
เออฮะเป็นคนดูแลให้
ใช่ดูแลเครื่องให้เลยครับ
เออนี่ครับเพื่อนครับหน้าตาเครื่องยนต์นี่เรียกได้ว่าก็ลงทุกรายละเอียดมาเหมือนกันแล้วงานอินเตอร์สวยๆนี่นะครับโก้เป็นไงบ้างงานใคร
ตัวไหนครับ ตัวไหนนะพี่
งานอินเตอร์ทุกสิ่งอย่างที่เป็นดีไซ่น์เนียนๆเลยนะดูดิ
เอ อ ออสเอกชัยครับ
อีกแล้วเหรอ
ใช่พี่ออสเอกชัย
ผลิตภัณฑ์ เอ แอล แซด นะนะ
ใช่ครับพี่
ดูแลให้อีกแล้ว
ดูแลให้ครับ
อ๋อเด็กใจหกเก้าเลยครับกับงานอินเตอร์แบบนี้เลยระบบน้ำมันทุกสิ่งอย่างเป็นไงบ้างครับครบครบไหมคันนี้
ครับผม ระบบเอ่อติ๊กสองลูกครับ
ติ๊กสองลูก
ใช่บอสแท้สองลูก
เออฮะ regulate อยู่นี่เออฮะคันนี้ใช้ปั๊มอะไรครับบอกได้ไหม
ครับผม เอ่อตัวนี้เหรอพี่ตัวนี้จะเป็นปั๊มสามโลเตอสามโลพี่
เป็นสามโล
ใช่พี่
แรงดันตึงๆ
ใช่แรงดันตึงๆ
แรงดันเหลือๆเอาจริงๆตอนเริ่มทำรถคันนี้ปัญหาที่เจอมีไหมในการทำรถก่อนจะวิ่งเก้า
เรือๆครับ ก็ตอนนี้อะพี่เอ่อตอนที่วิ่งใช่ไหมก็จะมีพวก balance ยังไม่ได้ตอนนั้น balance บ้างแล้วก็ช่วงล่างบ้างครับพี่
อืม อืม
ออกยังไม่ได้
ความเสียหายตอนนั้นเจอไหม
ก็มีครับลูก
อาทิอะไรที่เยอะๆเลยที่โดนแบบเยอะๆใช่เหรอ
ลูกลูกพังทั้งตัวก็มี <laughs> ใช่ครับลูกเบรกก็มี
จริงปะ กิน แล้วกินเกียร์ไหมถามจริงครับรุ่นนี้
ก็โห เอาเรื่องอยู่พี่
เออ
แตกแตกบ่อยมาก
เรียกได้ว่าหากันอยู่
<laughs> ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงอยู่ตัวยัง
เอ่อตอนนี้ต้องลองลองเกียร์ซิ่งแล้วครับเดี๋ยวจะลองเกียร์ซิ่งแล้ว
อ๋อว่าจะขึ้นเป็นเกียร์ dog อะไรที่เขาใช้กัน
ใช่เกียร์ dog แล้วครับพี่
เออ
โอ เอส ก็แตกบ่อยอยู่
แตกบ่อย
ใช่แตกบ่อยอยู่
เออนี่ไงเพราะด้วยความแรงของรถด้วยเนาะ
ใช่ครับพี่
ดูฮะดูนี่ภาพรวมในส่วนของหน้าตาของเครื่องยนต์แล้วคันนี้พวกชุดระบบตัดต่อกำลังอ่ะพวกงานคลัตช์เป็นงานใครครับบอกได้ไหม
เอ่อของพี่ตั้มครับ
ตามคลัตช์ซิ่ง
ตั้มคาซิ่งครับ
ว้าวดูฮะเพื่อนๆครับ น้องโก้ฮะในส่วนของน้องโก้เองแน่นอนเป็นคนทำในส่วนของช่วงล่าง
ใช่ครับพี่
ปัญหาที่เจอในตอนแรกสำหรับโอ้รถบ้านโดยเฉพาะรถแข่งของเราอ่ะหกสิบฟุตตอนแรกเป็นไงบ้างตอนไล่อ่ะ
ช่วง ก็หกสิบฟุตไม่ค่อยดีครับเหมือนรถไม่ค่อยลงพื้นหน่อย
อืม
ใช่เหมือน
ทุกวันนี้หนึ่งสี่ยืนไหม
หนึ่งสี่ยืนยืนครับตอนนี้หนึ่งยืนยืนเจอแล้ว
ว้าว เออ
ใช่
บอกได้ไหมเคล็ดลับไอเดียมันอยู่ตรงไหนอ่ะพามาดูหน่อยเออแล้วพูดไปเรื่อยเลยเอออยากรู้อ่ะ เพราะดูดิมันก็ไม่ได้ว่ามันจะซุกลงไปหรือเตี้ยจัดหรืออะไรเลย
ใช่ ก็จะเป็นพวกเอ่อ ไล่แหนบอะพี่ไล่แหนบแล้วก็เหมือนตั้ง A-arm ประมาณนี้ครับ
เรียกได้ว่าสำคัญ
ใช่ครับ
เออเพราะคันนี้เป็น สองพันห้าร้อย ตันห้า
ใช่ครับสองพัน
ซึ่งต้องใส่ A-arm
A-arm ครับ
และถ้าเกิดเป็นในส่วนของให้พูดถึงเรื่องของโช้คคู่อ่ะ เออในส่วนนี้อ่ะ
ก็เป็นทางของพี่ว่าวครับ
เออ
ว่าวโปรพัท
เรือใช้โช้คโปรพัท
ใช่ครับพี่โปรพัท
และการไล่รถโช้คคู่กับรถ A-arm มันต่างกันจริงๆแล้ว
ก็เหมือนมันเหมือนกันครับพี่เหมือนกันใช่แต่
เออ
A-arm อาจจะมีตั้งให้มันพอดีพอดีอะครับ
เออ
มันอาจจะถ้าขืนมากมันก็แข็งไปช่วงล่างก็ไม่ลงพื้นนะครับ
อ๋อนี่ไงเพื่อนนะลองดูทรงรถครับหกสิบฟุตหนึ่งสี่ยืนยืนนะช่างป้อมโพแจ้เนี่ยอาร์ตเครื่องซิ่งแล้วบังแจ็คเงินด่วนนี่คืออะไร
ใช่
อธิบายดิไหนอธิบายดิคืออะไรว่าเออเห็นติดหลายคันเลยสำหรับอู่ตรงนี้ยังไงอธิบายดิ
เอ่อรุ่นพี่ครับรุ่นพี่
รถพี่
ใช่ครับพี่
กำลังกำลังร้อนๆอยู่เหมือนกันเงินเดือนจริงเปล่าแบ่งมาให้พี่บ้างนะ
<laughs>
<laughs> นี่คืออะไร บี บี เกมนี่คืออะไร
ก็เบรกครับเบรกครับเป็นชื่อเบรกครับชื่อร้านเบรกใช่
อ๋อเป็นชื่อเบรก เอออ๋อแต่นี่เป็นดัมอยู่
ครับผมเป็นดัมอยู่
อ๋อ อ๋อแล้วชุดนี้
เป็นของพี่ตรงครับทีสเปค
อ๋อเป็นเฮียตรงทีสเปค
ใช่ครับพี่
เออช่วงล่างก็ตามนี้ขอดูภายในหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับพี่
เนี่ยเพื่อนนะเดี๋ยวขอดูภายในรถบ้านนะอันนี้เป็นตันห้านะครับ
ใช่
กติกาเขาว่าไงบ้างดูฮะคอนโซลมีทุกอย่าง
ใช่ครับ
เออพรมมี เบาะอยู่นี่ คู่หนึ่งแล้วก็นู่นเลยกองหลักอยู่นู่น ใช่ไหมจูนใบป๋า
ใช่ครับพี่
ตามสเต็ปว้าว เก้าเก้า เก้าเก้านี่จริงๆแล้วมันยืนยืนอยู่เลขเก้ามั้ยหรือว่ายังไงช่วยบอกพี่หน่อยดิ
ก็ ถ้าออกได้หกสิบฟุตได้ก็ยืนอยู่เก้าอยู่ครับพี่
เออ
ใช่แต่บางบาง
เต็มที่ไม่หลุดสิบหนึ่ง
ใช่ไม่รู้สิบหนึ่งพี่
ก็ยังเกาะอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับพี่ยังเกาะอยู่
อืมช่วยแนะนำเพื่อนๆหน่อยอยากให้แนะนำหน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีรถบ้านหลังถนนอยากจะเล่นในส่วนของการไล่ช่วงล่าง แน่นอนความลงตัวของมันดีที่สุดลูกค้าควรจะเลือกที่จะทำการเปลี่ยนโช้คก่อนไหมหรือยังไงแบบไหน
ก็รถบ้านก็ต้องเปลี่ยนโช้คก่อนครับ
อืม
เพราะว่าถ้ารถเราเตี้ยจริงนะถ้าโช้คไม่ไม่ซับอ่ะมันจะกระแทกครับ
อืม อืม
ก็คือแนะนำเปลี่ยนโช้คดีกว่า
และจำเป็นไหมต้องวอลคาซี
เอ่อถ้าวอลคซีก็คือลูกค้าต้องการเตี้ยมากแล้ว
อืม
เพราะว่าจะมีช่วงเด้งถ้าไม่วอลคซีมันจะกระแทกครับ
อืม อืม
ก็คือจะลงเตี้ยได้ไม่เยอะ ใช่ครับ
อ๋อแต่ใครชอบพี่เตี้ยก็เว้าก็ได้
ใช่ต้องเว้าครับ
ช่วยกันไป
ใช่
เออแต่แง้มหมุนมาฝั่งนี้หน่อย และอย่างนี้
ตัวนี้
อธิบายสิ อย่างนี้หน่อย และอย่างนี้
ตัวนี้
อธิบายสิ <laughs>
อันนี้รอรอเครื่องพี่
รอเครื่อง
ครับผม
วิ่งรุ่นไหน
อันนี้สองพันห้าตันหกครับ
ต่อไปหน้าตันหก
ใช่โช้คคู่ครับพี่
โจอ๋อโจคู่เครื่องไม่มี
เครื่องบลูทูธ
อีกแล้วพวกมึงดิ โอ้แต่ละอย่างนั่นไงรถบ้านใช่ไหม
<laughs> อ่าคันนี้รถบ้านครับ
พาพี่ไปดูหน่อย นี่ยังไงเนี่ยรายละเอียดสเปครถเขาโอ้โหดูดิ
อันนี้รถรถรถบ้านพี่
เออ เออ
มันซีเซียนหน่อยก็ไป ไอ้นี่เทพนคร
ไปวิ่งเล่นน่ะเหรอ
ใช่พี่วิ่งเล่น
ดูมาสเปคเครื่องนี้ทำเยอะไหมจริงๆแล้ว
อันนี้รอบข้างอย่างเดียวพี่
เออ
ใช่เดิมหมดเลย
เดิมหมดเลย
ใช่มีเทอร์โบเทอร์โบของพี่ปิงพี่แล้วก็ แคมหกจุดเก้าครับแล้วก็พวก step อื่นก็
อ๋อ
พี่ป้อมดูแลให้ครับ
เออ
ใช่พวก
ดูฮะ clean clean เนียนๆเลยกับไฮแลนเดอร์แท้ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
ดูฮะพวกเพื่อนๆผมชอบตรงไหนรู้ป่ะผมชอบทรงรถที่ว่าเป็นไฮแลนเดอร์อย่างนี้คือ เราเรียกได้ว่าหมอบกันสุดๆเลยหรือว่ายังไง
ใช่ครับพี่หมอบอันนี้เว้า
ดูฮะเพื่อน นี่วอลก็ซี
ใช่ต้องเว้าพี่
ก็คือจากเรานี่แหละถูกต้องไหม
ครับผม
ไม่ติดเหรอวะถามจริงดูดิมันแอบขนาดนี้
นิดเดียวพี่นิดเดียว
ดูฮะ นี่ใส่ยางไรเดนตัวใหญ่เลยนะแกมหกสิบนะสองเจ็ดห้านะ โอ้โหดูฮะทรงดีให้ดูนี่เลยทรงจะแวบข้ามฟากมาดูหน่อยไม่ดูไม่ได้ใช่ไหมน้องโก้
ครับผม
นี่ยังไงเนี่ยฮะ ไฮแลนเดอร์
อันนี้ รถขับเล่นครับพี่
รถขับเล่น ต้องมีโบใหญ่อย่างนี้เลยรถขับเล่น ดูทรงรถครับเพื่อนครับ ตามนี้เลยเบรกเบิกมีหมดแล้วใช่ไหมโก้
มีเบรกครบหมดครับผม
ว้าวอย่างนี้ชุดเท่าไหร่อ่ะตัวไหนวะเนี่ย
ตัวนี้เป็นคาริแลกครับ
เออแพงไหม
ใช่ อยู่สามหมื่นเก้าครับพี่
ฮะ
สามหมื่นเก้า
มันมันถูกอะ
ถูกครับพี่ครบเซตเลยพร้อมติดตั้ง
เอาให้ดีแล้ว แล้วดีเปล่า
หนึบหนึบพี่หัวทิ่มแน่นอน
ที่โก้แม็กซิ่งมี
มีครับมีพร้อมเลยจับได้เลยครับผม
จัดได้ เอออ่ะเพื่อให้ดูทรงรถก่อนฮะไฮแลนเดอร์ครับดูฮะ เขาบอกว่าคันนี้มีสถิติเวลาด้วยถูกไหม
ใช่มีมีมีครับ
เวลาเป็นไง
เอ่อคลองสิบสี่อยู่เก้าเจ็ดครับผม
เก้าเจ็ดนี่เจ้าของรถปะเนี่ย
เอ้ยสิบจุดเจ็ด
สิบจุดเจ็ด
เออผมพูดผิดสิบจุดเจ็ด
เออสิบจุดเจ็ดว้าวดูฮะสเปคเครื่องเป็นไงครับน้องโก้
เอ่อตัวนี้เป็นเครื่องสามสองครับ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ทั้งตัวเลย
เออ
ใช่
เทอร์โบเป็น ศูนย์แปด
เออศูนย์แปดครับผม
ว้าวลูกโตเลย
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งอย่างแน่นอนเห็นโลโก้สีฟ้าแล้วก็ไม่พ้น เอแอล
ใช่
แซด
เอ แอล แซด ครับผม
อ๋อเด็กชัยหกเก้าอีกแล้ว
ครับผม
เนียนๆกันเลยจริงๆคันนี้มันวิ่งเกียร์อะไรครับบอกได้ไหม
เอ่อ วี จี เอส ครับ
เป็น วี จี เอส
ใช่ครับ
โอ้โหดูฮะตึงๆเลยวิ่งระดับเลขสิบรถขับเล่นจริงอ่ะ
ขับขับเล่นพี่แต่ไม่ค่อยได้ขับหรอกพี่
ฮะ ทำไม ผมไม่ค่อยได้ขับไหนบอกดิ
มันมันมันมาบูทมาทีลื่นเลยอะพระรามสองใช่น่ากลัวพี่น่ากลัว
น่า น่ากลัว เออดูฮะแล้วช่วงล่างอย่างนี้จะไล่ยังไงอะไล่ยากไหมอะ
ไม่ค่อยได้ขับ เอ่อช่วงล่างตอนนี้เป็น A-arm คู่แล้วพี่
ออกเป็นอาร์มคู่
ใช่ four link อันนี้แล้ว
โอ้ดูฮะนี่เพื่อดูทรงรถภายนอกฮะ
ใช่
ประมาณนี้เลยที่โก้แม็กซิ่งมีอะไรให้ดูดูเป็นไงโบใหญ่รถโก้อยากมาดูแลเรื่องช่วงล่างหน่อยยังไงบ้างช่องทางไหน
โค้ดแม็กมีหมด เอ่อ เฟซบุ๊กก็ได้ครับโก้แม็กซิ่งมหาชัยครับแล้วก็
ภาษาไทยเลยใช่ไหม
ครับผมแล้วก็เบอร์โทรศูนย์เก้าสี่แปดหนึ่งศูนย์สามแปดแปดสามครับผม
โอ้โหชัดเจนฮะอ้าวนี่ครับเพื่อนครับอยากให้ดูฮะอีกหนึ่งเรียกได้ว่าไฮไลท์จากโก้แม็กซิ่ง เค เอ็ม แซด
ครับผม
แม็กซิ่งมหาชัยนี่แหละ
ครับผม
เรียกได้ว่าในอนาคตมีผลงานให้ติดตามตลอดอยู่แล้ว
มีมีครับมีให้ติดตามอยู่
เออตามนั้นอ้าวโอเคครับเทปนี้ขอบคุณน้องโก้มากขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหถูกใจเลย
Are you ready?